อยากเกิดใหม่เป็นคนไทย Amazing Thailand จากแปลกใจสู่หลงรัก เรื่องราวจริงของชาวต่างชาติในเมืองไทย เรื่องราวนี้เป็นของชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ตั้งใจมาเที่ยวเมืองไทยเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่กลับได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดและสิ่งเหล่านั้นเองที่เปลี่ยนความรู้สึกของเขาไปตลอดกาล ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะตกหลุมรักประเทศได้ขนาดนี้ เขาเริ่มเล่าพร้อมรอยยิ้มในน้ำเสียง ทุกอย่างที่ฉันเจอในไทยมันเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบที่แสนจะอบอุ่นและน่ารัก เริ่มตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเขาเจอกับช้างตัวโต ที่เดินอยู่กลางถนนอย่างสงบเสงี่ยมแล้วที่แปลกคือ ไม่มีใครตกใจไม่มีใครร้องห้ามแถมตำรวจยังโบกรถให้ช้างข้ามถนนอย่างนุ่มนวล ถ้าเป็นที่บ้านฉันคงเป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งไปแล้ว จากความแปลกตากลายเป็นความสนุกเมื่อเขาได้รู้จักกับชื่อเล่นของคนไทย ที่แต่ละคนมีชื่อไม่เหมือนใครบางคนชื่อน้ำเต้าหู้บางคนชื่อเบิ้มเขาถึงกับหัวเราะแล้วพูดว่า นี่มันน่ารักเกินไปแล้ว และเรื่องที่ทำให้เขาอึ้งหนักสุดๆคือข้าวหลามขนมหวานในกระบอกไม้ไผ่ ที่แค่เห็นก็ร้องโอ้ my god หลายรอบ นี่มันเป็นอาหารหรือของตั้งโชว์กันแน่ ฉันถ่ายรูปมันจากทุกมุมมันดูศิลปะมาก แต่สิ่งที่เขาหลงรักที่สุดกลับไม่ใช่อาหารหรือสถานที่ แต่เป็นหัวใจของคนไทย เขาเล่าว่าทุกครั้งที่เดินผ่านผู้สูงอายุจะเห็นวัยรุ่นลุกให้นั่งเสมอ บางครั้งก็เห็นคนแก่จูงมือหลานเดินด้วยกันอย่างอบอุ่น ภาพพวกนั้นมันเหมือนฉากในหนังที่ไม่มีในชีวิตจริงของฉันที่บ้าน สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจในตอนแรกแต่ตอนนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นบ้าน คือการที่คนไทยมักถามเสมอว่ากินข้าวมาหรือยังแม้จะเป็นแค่คนแปลกหน้าก็ตาม แค่ประโยคเดียวมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนแปลกหน้าที่นี่ เขาหัวเราะขณะเล่าอีกว่าเขาเคยสงสัยว่าทำไมคนไทยถึงชอบกินเล่นๆ ที่บ้านฉันกินต้องจริงจังต้องมีพิธีกรรมเล็กน้อย แต่ที่นี่กินเพราะอยากกินกินเพราะสุขใจกินเพราะมีคนชวน และเขายอมรับว่าฉันกินทั้งวันโดยไม่รู้ตัวเลย เมื่อพูดถึงเรื่องศาลพระภูมิเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าบ้านเล็กๆหน้าบ้านนั่นคืออะไร มีบ้านอีกหลังให้อะไรอยู่หรือพอรู้คำตอบเขาถึงกับพยักหน้าและพูดว่า คนไทยให้ความเคารพกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มองแล้วอบอุ่นใจมากเลยนะ ฉันเคยหิวตอนตี 3และคิดว่าไม่มีทางได้กินแน่นอนแต่เปล่าเลย เดินลงไปแค่หน้าปากซอยก็มีทุกอย่างที่อยากกิน เขาสรุปในตอนท้ายว่าฉันเคยคิดว่าประเทศบ้านเกิดของฉันดีที่สุด จนกระทั่งได้มาที่ประเทศไทยที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน แม้จะไม่ใช่ประเทศที่ฉันเกิดแต่ทุกอย่างที่นี่บอกฉันว่า ถ้ามีโอกาสเกิดใหม่ฉันขอเกิดเป็นคนไทยจะได้ไม่ต้องจากเมืองไทยไปไหนอีกเลย คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ผมเคยไปเมืองไทยเมื่อ2 ปีที่แล้วและทุกอย่างที่เล่าในบทความนี้คือเรื่องจริง ผมจำได้ว่าตอนเห็นคนกินมะม่วงดิบจิ้มเกลือผมอึ้งไป10 วิเลยครับ แต่พอลองกินดูติดใจจนต้องซื้อกลับอังกฤษ ความคิดเห็นถัดมา ตอนผมเห็นบ้านเล็กๆหน้าบ้านไทยครั้งแรกผมคิดว่าเป็นของตกแต่ง แล้วตอนรู้ว่าคือศาลพระภูมิผมถึงกับขอถ่ายรูปกลับไปเล่าให้ครอบครัวฟังที่บ้าน Amazing มาก ความคิดเห็นถัดมา ผมพักอยู่ที่จังหวัดนครพนมมา6 เดือนแม่โทรมาบอกให้กลับบ้านผมตอบว่าแม่ครับที่นี่มีผลไม้ทั้งปีอาหารไม่เคยขาดผมจะกลับทำไมผมรักเมืองไทยมาก ความคิดเห็นถัดมา วันแรกที่มาถึงไทยฉันออกจากโรงแรมตอน 2:00 แล้วตกใจมากที่ยังมีของกินทุกมุมถนน ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา อาหารไทยคือที่สุดของโลกผมเคยลองใส่น้ำตาลในก๋วยเตี๋ยวตามที่คนไทยทำบอกเลยว่าติดใจ ตอนนี้กลับมาออสเตรเลีย ผมยังหาก๋วยเตี๋ยวที่ใส่น้ำตาลไม่ได้เลย ความคิดเห็นถัดมา ผมนั่งแท็กซี่ในไทยแล้วเห็นว่ารถที่นั่งเป็นรถราคาหลายล้านผมแทบไม่อยากลงเลย คนขับยังเปิดเพลงเพราะขับช้าๆแบบไม่รีบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ ความคิดเห็นถัดมา หลังจากไปเที่ยวเมืองไทยฉันถึงกับพูดกับเพื่อนว่า ถ้าชาติหน้ามีจริงฉันอยากเกิดเป็นคนไทย เพราะวัฒนธรรมความสุขง่ายๆและอาหารที่มีตลอด 24 ชั่วโมง ความคิดเห็นถัดมา ตอนผมมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกผมนึกไม่ออกเลยว่าแค่เดินเล่นริมถนนก็จะได้กินของอร่อยแบบไม่ต้องรอร้านเปิด ผมเคยหิวตอน 4:00แล้วลองเดินออกไปจากที่พัก ปรากฏว่ามีร้านข้าวต้มขายกล้วยปิ้งน้ำเต้าหู้โจ๊กเต็มไปหมด ประเทศนี้ช่างเป็นสวรรค์ของนักกินจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันประหลาดใจมากที่ในเมืองไทยเวลาไปบ้านใครคนเจ้าบ้านจะถามก่อนเลยว่ากินอะไรมาหรือยัง โดยที่เขายังไม่รู้จักเราดีด้วยซ้ำฉันรู้สึกอบอุ่นมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยได้ยินคนไทยพูดว่ากินเล่นๆ ตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยครับ เพราะที่ญี่ปุ่นการกินคือกิจกรรมจริงจังเราจะไม่กินถ้าไม่หิว แต่พอมาอยู่ไทยสักพักผมเริ่มเข้าใจแล้วว่ากินเล่นๆ ของไทยคือความสุขเล็กๆ ที่ได้อยู่กับเพื่อนได้ลองของอร่อยข้างถนนได้หัวเราะและใช้ชีวิตผมคิดว่าแนวคิดนี้มันสวยงามมากครับ ความคิดเห็นถัดมา ตอนเห็นคนไทยจิ้มมะม่วงดิบกับพริกเกลือฉันตกใจมาก แต่พอได้ลองชิมเท่านั้นแหละค่ะ ตอนนี้กลับบ้านที่ออสเตรเลีย ฉันต้องพกพริกเกลือไปด้วยเวลาไปซื้อมะม่วงเลยค่ะบ้าไปแล้ว ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยขึ้นรถไฟฟ้า BTS แล้วงงว่าทำไมไม่ต้องแลกเหรียญจากตู้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อบัตรเหมือนประเทศอื่นๆ แต่กลับมีพนักงานขายบัตรที่พูดภาษาอังกฤษได้และให้ข้อมูลอย่างละเอียดผมยอมรับเลยว่าไทยเป็นประเทศที่ take care นักท่องเที่ยวที่สุดในโลก ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่ฉันเห็นศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้านคนไทยฉันคิดว่าเป็นบ้านตุ๊กตาหรืองานฝีมืออะไรสักอย่าง แต่พอรู้ความหมายฉันซาบซึ้งในวัฒนธรรมของไทย เป็นความเชื่อที่แฝงไปด้วยความอ่อนน้อมและศรัทธา ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่ฉันเดินอยู่ในหมู่บ้านชนบทแถวอีสานมีคุณยายคนหนึ่งเดินมาหาฉันแล้วยิ้ม ถามว่ากินข้าวมายังลูกแล้วชวนเข้าบ้านไปกินข้าวด้วย ฉันไม่เคยเจอแบบนี้ในชีวิตเลยค่ะมันไม่ใช่แค่การให้อาหารแต่คือการให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ความคิดเห็นถัดมา ผมอึ้งกับวัฒนธรรมไทยที่คนรุ่นใหม่ยังให้ความเคารพผู้ใหญ่เห็นเด็กวัยรุ่นลุกให้คนแก่บนรถไฟฟ้าโดยไม่ต้องมีใครบอก ผมรู้สึกว่าเมืองไทยคือหนึ่งในประเทศที่ยังรักษาน้ำใจและความเคารพแบบดั้งเดิมไว้ได้ดีที่สุด ความคิดเห็นถัดมา หลังจากเที่ยวไทยฉันกลับไปบ้านพร้อมกับความคิดว่าเมืองไทยคือสวรรค์บนดิน ฉันชอบที่มีของกินตลอด 24 ชั่วโมงดอกไม้บานทุกฤดูผลไม้สดใหม่ทั้งปี และที่สำคัญคือหัวใจของคนไทยที่เปิดกว้างที่สุดในโลกฉันไม่แปลกใจเลยที่ใครๆ ก็อยากกลับไปอีก